นี่ ซื้ออะไรครับวันนี้
ซื้อปลาครับ
ไหนปลา วันนี้ไม่ได้ไปตกปลาครับ ตกปลาที่ตลาด เราอยู่ที่ตลาดท่าแร่ครับ ตลาดสด แว่นมาวันนี้ เด็กขับรถ ขั้นตอนต่อไปครับ ก่อไฟ
มันกลัว บ่ต้องกลัว มีอาร์มเว้า
เป็นการน็อกปลานะครับ ซื้อมาสองตัว
งัดเข้าใหม่นะครับ เตามันต่ำโพด
เสนอเมนูปลาเผาเกลือ
มึงแน่ใจบ่
อยู่ไส
นอน
เฮ้ย บอส เฮ้ย
ร้องแม่
ร้องแหม
มา Happy birthday Happy Happy
เดี๋ยวกูเอากล้อง
ร้องแม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
คนไหนบอก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เป่าเลยแม่ เป่าเลยแม่
เป่าให้ร่างกายแข็งแรง
อธิษฐานก่อนได้
คือแต่อยากเซิงเนาะ
นี่
เค้กเหมือนหน้ามันเลย
บุใส่หน้า
เดี๋ยว
ครับ
เทียบนะ
โอ้
โห หน้าเหมือนกันเลย นี่หน้าม้า อันนี้หน้าม้า
เฮ็ดมั่ว
มาครับทุกคน ปลาเผา
อย่าปาก
เรียบร้อยเป็นอันสุก มาทานด้วยกันครับทุกคน
มาแม่โต
กินเลย กิน กิน
<laughs>
ดูหน้าฟ้า
จัก มันไปเรียนมัน
ว่าจะแพ้เมีย
ทักทายมันบ่ตอบ มันลงบ่ตอบ
มันจะไปตอบหว่างเที่ยงคืนนี่แหละ
เจ้าภาพเป็นไงครับ เจ้าภาพรายงานตัวหน่อย
กูขนาดมึง
เออ อยากคมขี้จักหน่อย อยากคมขี้ปลาจักหน่อยครับ
ไปนำ
มาจังได๋เจ๊ โอ้ย ไปนำหลังเลย
หมอไทยหมอไปแล้วบอกเลย
โอ้ย ยัง เจ้านี่ก็ยังว่า
โอ้โห หมดจานครับวันนี้ ขอบคุณเจ้าภาพที่เลี้ยงนะครับ วันเกิดน้อง Happy birthday to you สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม และกด Subscribe นะครับ ช่องอาร์ม สตรองชาแนลครับ ขอบคุณครับ